สวัสดีนะทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามีสินค้าต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็นสินค้า VVIP มากเพราะว่า Super Premium ของทางร้าน NDA Shop ครับนะพี่ดุ๊กพูดเวอร์เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรนั่นก็คือนี่เลยเป็นตุ๊กตา Dream Fairy นะครับซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าโหแค่กล่องก็ VVIP ของจริงแล้วเห็นไหม พิเศษมากๆเลยครับเด็กๆนะแล้วก็ภายในกล่องเนี่ย น่ารักมากนะเดี๋ยวเรามา ให้ดูดีกว่าว่าภายในกล่องเป็นยังไง อันนี้เป็นสินค้าของจริงเลยนะครับ แล้วก็ ทางร้านมีพร้อมจำหน่าย ตัวนี้พร้อมส่งให้กับลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเน้นอีกรอบนึงนะครับว่าตุ๊กตา Dream Fairy ตัวนี้เนี่ยเป็นของแท้เลยนะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาแกะให้ดู จะไม่เชิงแกะหรอกครับ แต่ว่าแค่เปิดหน้ากล่องตรงนี้ ให้ดูเฉยๆว่าภายในกล่องเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่1นะครับ อันนี้แบบที่1เนาะที่พร้อมส่งของทางร้านเรานะครับสำหรับตุ๊กตา Dream Fairy เนี่ยนะครับจะเป็นตุ๊กตาตระกูลประเภท BJD เนาะคือสามารถที่จะหักแขนหักขาได้ครับ แต่ ข้อดีของเขาคือเมคอัพครับเด็กๆเห็นไหมเมคอัพของเขาเนี่ยจะเป็นขนตาแบบขนตาแท้ๆเลยนะแล้วก็เมคอัพของเขาจะมีความฉ่ำ เหมือนกับเด็กสาวนะครับ แล้วก็เส้นผมครับเส้นผมสวยนะชุดของเขาเนี่ยก็จะตัดเย็บมาโดยเฉพาะตุ๊กตา Dream Fairy เลยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยนั่นเองนะครับ มีถุงน่อง มีรองเท้าให้นะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นใบเซอร์ครับ อันนี้เป็นแบบที่1นะครับ นี่เห็นไหม ความสูงคือ 30 เซนติเมตรครับเด็กๆ สวยมาก ตั้งโชว์สวยครับนะ รุ่นนี้เอาไปตั้งโชว์เฉยๆก็สวย หรือบางคนเนี่ยจะเอามาเล่นก็ได้นะ เด็กๆบางคนชอบเล่นเนาะ แนะนำเลยรุ่นนี้นะครับ งานดีมาก ให้ดูเมคอัพอีกครั้งหนึ่ง เห็นเมคอัพไหม นะครับ ลองไปดูในรูปนะ พี่ดุกลงเอาไว้ใน Facebook ของทางร้านเรียบร้อยแล้ว ไปดูในรูปเนี่ยจะโหใจละลายเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้แบบที่1ของทางร้านนะครับ มีแบบหนึ่งครับเด็กๆ แบบที่2พี่ดุกเอาให้ดู แบบที่2มีความน่ารักไม่แพ้กันเลยครับ นี่ ใครชอบสีพาสเทลบ้าง ใครชอบสีพาสเทลต้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เห็นไหม โอ้โห ผมสีม่วงนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ ชุดของเขาเนี่ยสีพาสเทลทั้งชุดเลย สวยมากครับ เมคอัพ นี่นะครับ เห็นไหม เมคอัพสวยครับ ขนตาแท้เหมือนกันเลยนะตัวนี้ โอ้ชุดอลังการมากเป็นชุด ระบายนะครับลูกไม้ มีใบ cer ให้เช่นกันนะครับสำหรับตุ๊กตา Dream Fairy นะครับรุ่นนี้เนาะขนาด 30 เซนติเมตรเนี่ยราคาพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงาน full set เลยเนาะได้ทั้งกล่องเลยนะครับ ราคาเพียงกล่องละ 1,390 บาทเท่านั้นเอง ย้ำอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้สินค้าพร้อมส่งในประเทศไทยเลยเนาะเพียงกล่องละ 1,390 บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ ตอนนี้มีพร้อมส่ง 2 แบบนะครับนะสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือตัวนี้บอกไว้เลยเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้อย่างดีเลยนะครับนะ add ไลน์ของทางร้านมาได้เลยทาง ID Line @uxn7330u ครับ หรือทาง Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากเลยนะจ๊ะ 1,390 บาทเท่านั้นตัวนี้เป็นตุ๊กตา Dream Fairy นะของแท้เลยนะครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยเนาะ 1,390 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ มีกล่องให้พร้อมเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ